ครับวันนี้มาเจอผลไม้แปลกนะครับ ลูกคางคก <laughs> ลูกคางคก โอ้ เป็นเต็มต้นเลยนี่
เหลืองอวบๆเนี่ยแบบนี้
ตึงแบบนี้ที่ไม่มีลายแบบนี้
อ๋อ
ลูกมันจะ
มาแล้วเดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ลักษณะของลูกอัมพวา มีวิตามินซีสูงมากและก็น่าจะมี ประโยชน์โบราณ ไม่รู้อาราบิก้ามะนาว ก็ปลูกไว้ก็เป็นลูกของ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ คุณครู สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ชอบในการเกษตรนะครับวันนี้มาเจอผลไม้แปลกนะครับ ลูกคางคก <laughs> ลูกคางคกโอ้เป็นเต็มต้นเลยนี่เอาหลุดแล้วของเขา นี่นะครับ ภาษากลางเรียกว่าลูกอัมพวา แต่ภาษาบ้านเราเรียกว่าลูกคางคกนะครับ เพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่านะครับลูกนี้ ก็รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับนี่ลักษณะของต้นนะครับเป็นตั้งแต่โคนต้นเลย นี่ สวยๆเลยนะครับวันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ ก็มาเจอต้นนี่ดูเจ้าของบ้านไม่อยู่เดี๋ยวมาแอบเอากันนะครับ
ไปติดดินนะว่า
คุดไปติดดินก็งอกเหมือนกันนะ
ไม่เอา นี่ต้นแรก
อ๋อไม่ใช่นี่
ดูต้นนี้
อ๋อ
อันนี้ลูกอึก
นี่นะครับก็เจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของสวนนะก็ไม่ได้มาขโมยนะ <laughs> เจ้าของสวนก็พามา ดูนะครับก็ ต้นนี้นะครับก็จะ มีลูกเต็มต้นเลยนี่ มดขึ้นแล้ว
เก็บได้เลยนะ
แต่เล่นนี่ก็ กินไม่ได้นะหนาว
ลองชิม
ก็เอาลูกกันเปลือกก็เอาลูก
ไม่ลูกอวบ
อวบๆที่เรื่อง
ตึงๆนี่
ๆ
ตึงๆแบบนี้ที่ไม่มีลายแบบนี้
เนี่ยแบบนี้
อ๋อ
ลูกมันจะลื่นๆเรียบๆก็คิด
ก็เรียกว่าลูกละอายกันนะ
บ้านนี้ก็เด็กลูกไอ้นี่น่าจะได้เลย
อ๋อลูกละอาย
นั่นแหละ
นี่
อันนี้หนาว
หนาวจะเลย
ได้เลย
เดี๋ยวต้องชิมแรกก่อนร้อยไม้ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับก็มาเยี่ยมสวน ของคุณครูเพื่อนผมนะครับ ก็ได้มาเข้าสวน หน่อยนะครับฝั่งนี้ก็จะมี กาแฟพันธุ์โบราณ ไม่รู้อาราบิก้าหรือโรบัสต้านะครับ นี่ ลักษณะของเม็ดกาแฟนะครับใครที่ไม่เคยเห็นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวถ้าสุกแล้วก็ จะสีแดง แล้วก็เอาไปคั่วนะครับแล้วก็เอาไปทำกาแฟ มีต้นมะม่วงหาว และก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชมพู่พลาสติก แล้วก็มีมะนาวนี่นะครับก็วิถีชีวิตนะครับใน ฝั่งนู้นก็มีลูกสวา ลูกละมุดด้วย เป็นลูกเต็มต้นเลยนะครับ มาเข้าสวนกันวันนี้ ก็คุณพ่อก็จะมาขุดต้นพันธุ์ให้เดี๋ยวจะเอาไป ชำดูไปตอนดูแล้วเอาไปปลูกในสวนนะครับไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่า แต่นี่นะครับก็เก็บมาได้ถุงหนึ่งแล้วได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ลักษณะของลูกอัมพวานะครับถ้ามันมี ผิวเหลืองๆแบบนี้นะครับก็แสดงว่าสุกเต็มที่แล้วนะครับ หวานหวาน
ลวกก็ไอ้นั้นมันก่อน
ด้านในมันก็จะมี เมล็ด
มันเป็นดินทรายนะว่ะ
ไม่เปื่อยนะวะติด
ลุดเม็ดนะลุด
ตอนสองตอนพอลองพอเลย
ก็แต่นี่ก็อยู่เปล่าๆมัน ไม่อยู่ดิน
ไม่เปื่อยจำให้มันติด
เป็น ดินทรายมันรวง
ครับก็บริเวณริมรอบบ้านนะครับก็อย่าปล่อยเว้นไว้ ให้รกนะครับเราก็สามารถปลูก พืชผักผลไม้นะครับแซมเอาไว้ข้างๆบ้านนะถือว่าเป็น ครัวนะครับเป็นครัวข้างๆบ้านได้โดยไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อผลไม้แพงๆนะครับ ผลไม้ ที่ไม่ใช่บ้านเรานะครับก็บอกว่ากินอาหาร ให้มันเป็นยานะครับโดยเฉพาะพืชผักผลไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติที่บ้านเราโดยเฉพาะ ผลไม้แปลกวันนี้นะครับที่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับลูกอัมพวา เนี่ยนะน่าจะมีวิตามินซีสูงมากและก็น่าจะมี ประโยชน์ต่อระบบขับถ่ายนะครับ แต่ชื่อมันนะครับภาษาบ้านๆคางคก ละอายหรืออัมพวานะครับแล้วแต่จะเรียกก็จะเรียกอะไรก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็สามารถปลูก ขายได้นะครับถ้า เราขยันหน่อยก็ปลูกเป็นสวนเนี่ยแต่ก็นิยมปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับเผื่อมีแขกไปไกลมาลูกๆหลานๆสามารถที่จะเก็บกินนะทานเล่น ผมคิดว่าลูกอันนี้เนี่ยน่าจะอร่อยกว่าพวก เบอร์รี่อะไรต่างๆที่มาจากต่างประเทศและก็คุณประโยชน์ก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าสามารถเอาไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างนะ ก็เพื่อนลองคิดกันดูนะครับ ส่วนบ้านใครที่ ยังไม่ปลูกนะครับก็สามารถหาปลูกกันได้หรือใครต้องการพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะตอนกิ่งตั้งไว้แล้วก็ จะเอาที่คุณพ่อ ชำถุงให้เมื่อกี้นะครับ ต้นเล็กๆมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะแจกให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ช่องนี้นะครับเป็นช่อง ที่ชอบแจกนะ ส่วนลูกนี้นะครับใครอยากกินนะครับ ก็ทักทายกันมาได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ นี่นะครับรอให้ลูกโตอีกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนลูกที่ตกหล่นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้สูญเปล่าก็สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ เก็บลูกแล้วก็เอาไปกองเอาไว้ผสมกับพวก มูลสัตว์และก็น้ำหมักนะครับ สามารถเอาไปทำปุ๋ยหมักได้เช่นกันนะครับ ก็การอยู่ สวนอยู่ป่านะครับ ถือว่าเป็นความสบายใจนะครับ ว่างๆนะ ซอกแซกข้างเรือนนะครับ ไม่ทำอะไรก็มาถางหญ้าปลูกนู่นปลูกนี่นะครับ ก็ดีกว่าปล่อยให้มันรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินมาดูฝั่งนี้อีกนิดนึง ก็เห็นลูก มะนาวนะครับ นี่ สวนมะนาว ก็ปลูกไว้ต้นสองต้นก็พอไม่ต้องเยอะนะครับ ไว้เก็บกินนะครับ เหลือก็เก็บขาย นี่ก็เป็นลูกของ ลูกละมุดนะครับ หรือลูกสวา นี้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ผลไม้แปลกอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ควรปลูกไว้ริมบ้านนะครับ ก็ไว้ร่มไม้ก็ได้ ไว้ร่มนั่งพักเล่นก็ได้นะครับ กินลูกก็อร่อย เหลือเก็บขายก็ได้นะ ในตลาดไม่ค่อยมี เนี่ยดีกว่าไปกินสตรอเบอรี่นะ ไปกิน ลูกอย่างอื่นนะครับ และผลไม้บ้านๆเนี่ยก็มีคุณค่าสูงมากนะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามในช่อง t&D ฟาร์มด้วยนะครับ นี่ กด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 อย่างนี้เลยนะครับ ผมก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ลาไปก่อน ใครสนใจชอบนะครับ อย่าลืมทักทายกันมาได้นะครับ หรือบ้านใครเรียกลูกอะไรนะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะ คอมเมนต์ด้านล่างนี้อย่าลืมนะครับ บาย
สนับสนุนโดย
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ คุณครูเพื่อนผมนะครับ และก็ คุณพ่อนะครับที่มอบ ต้น อัมพวาต้นคางคกนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปชำแล้วก็ ให้มันสวยๆนะครับ แล้วก็รอแจก FC นะครับ